บทธรรมะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ทำไมคนดียังทุกข์ เปิดเผยความลับที่โลกไม่เคยบอกคุณ หยุด ก่อนจะเลื่อนคลิปนี้ ให้ผมถามคุณคำถามหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณตกใจกับความจริงของตัวเอง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยสวดมนต์ ไม่เคยนั่งสมาธิ กลับดูมีความสุขกว่าคุณที่พยายามทำดีมาตลอดชีวิต หรือที่แปลกกว่านั้นทำไมคุณที่อ่านธรรมะมามากมาย ที่รู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ที่เข้าใจหลักคำสอน แต่ยังคงทุกข์เหมือนเดิม บางทีอาจจะยิ่งทุกข์มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ นี่คือความจริงที่น่าตกใจ มีคนดีนับล้านคนทั่วโลกที่ทำความดีมาตลอดชีวิต ไม่เคยทำร้ายใคร เป็นลูกที่ดี พ่อแม่ที่ดี เพื่อนที่ดี ช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญทำทาน แต่ลองดูใบหน้าของพวกเขาสิ ทำไมยังคงมีแววของความกังวล ความเศร้า ความไม่สบายใจ ทำไมความทุกข์ยังคงตามติดพวกเขาเป็นเงา ไม่ว่าจะพยายามทำดีแค่ไหน ความลับที่พระพุทธเจ้าค้นพบ แต่โลกยังไม่เข้าใจ คุณรู้ไหมว่า แม้แต่พระพุทธองค์ผู้ทรงบริสุทธิ์และเป็นคนดีที่สุดในโลก ยังต้องทรงสละราชสมบัติ สละความสุขสบายทางโลก เพื่อออกแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ ลองจินตนาการ เจ้าชายสิทธัตถะดูสิ ท่านมีทุกอย่างที่มนุษย์ใฝ่หา พระชายางงามที่สุดในโลก โอรสที่น่ารักเกินบรรยาย ปราสาทราชวังอันโออา อำนาจสูงสุดในฐานะกษัตริย์ ทศกนิกรที่รักและเทิดทูน ชีวิตของท่านสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่สิ่งที่กัดกินพระทัยของท่านอยู่เสมอคือ ในเมื่อทุกอย่างมีอยู่แล้ว ทำไมทุกข์ไม่เคยหมดไปจากใจเลย ทำไมความแก่ ความเจ็บ ความตาย ยังคงเป็นเงาตามติด ทำไมการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ยังคงเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่จะเปลี่ยนโลก พระพุทธองค์ทรงค้นพบว่าการเป็นคนดีอย่างเดียว ยังไม่เพียงพอสำหรับการพ้นทุกข์ที่แท้จริง ความจริงที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวพุทธไม่รู้ เตรียมตัวให้พร้อม สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณต้องคิดใหม่ทั้งหมด ความดี ลดทุกข์ได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ใช่แล้ว คุณได้ยินถูกต้อง ความดีที่โลกนี้รู้จัก การรักษาศีลห้า การทำบุญทำทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การเป็นคนดีในสังคม สิ่งเหล่านี้ช่วยดูแลกายกับวาจา ไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น ทำให้สังคมสงบสุข แต่ อีกครึ่งหนึ่งของความทุกข์ที่ร้ายกาจกว่า มันอยู่ที่ใจ ไม่ว่าจะดีแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำความดีมามากเพียงใด ถ้าทุกข์อยู่ที่ใจ คุณจัดการมันได้ไหม คุณสั่งให้มันหยุดทุกข์ได้ไหม ทำไม่ได้ ถูกไหม สถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ ลองดูตัวอย่างที่จะทำให้คุณตกใจกับความจริงของตัวเอง สถานการณ์ที่หนึ่ง เมื่อความดีกลายเป็นความทุกข์ คุณทำความดีอย่างสุดความสามารถเพื่อใครบางคน เพื่อลูก เพื่อพ่อแม่ เพื่อคนรัก แต่เขาไม่ได้ตอบสนอง ไม่ได้เห็นคุณค่า หรือไม่ได้ทำในทางที่คุณต้องการ ทุกข์ไหม แค่นี้ก็ทุกข์แล้ว ความดีที่เราทำกลายเป็นเงื่อนไขของความทุกข์ เพราะเราคาดหวังผลตอบแทน เรายึดติดในความดีของเราเอง สถานการณ์ที่สอง เมื่อความรักกลายเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ คู่รักกัน รักกันดี ดูแลกันมาตลอดชีวิต ไม่เคยทะเลาะกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่แล้วในวันที่คนรักต้องจากไปด้วยความตาย ความรัก ความผูกพัน ที่เคยเป็นความสุข กลับกลายเป็นบ่อเกิดของความทุกข์แสนสาหัส เมื่อการพลัดพรากมาถึง สถานการณ์ที่สาม เมื่อความรักลูกกลายเป็นทุกข์ คุณแม่ที่รักลูกมาก เป็นคนดีมีศีลห้า แต่เมื่อลูกยังไม่กลับบ้านดึกดื่น ความกังวล ความกลัว ก็เกาะกินใจแม่จนนอนไม่หลับ นั่นคือความทุกข์ที่คนดีอย่างแม่ก็ยังต้องเผชิญ มีผู้ปฏิบัติธรรมท่านหนึ่ง ได้เดินทางไปปฏิบัติธรรม ที่เกาะอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง หวังจะพบความสงบในใจ แต่แล้ว เมื่อได้นั่งภาวนาเพียงลำพัง น้ำตาก็ไหลรินออกมาไม่หยุด ความทุกข์ทรมานกัดกินใจอย่างแสนสาหัส เมื่อมีผู้สอบถามด้วยความห่วงใยว่าคนที่ทำให้คุณทุกข์ เขามาด้วยหรือ คำตอบที่ได้รับคือ เปล่าค่ะ เขาอยู่ที่บ้าน ไม่ได้มาด้วยเลย และนั่นคือช่วงเวลาที่ความจริงปรากฏชัดเจน อ้าว เปล่าแล้ว ฉัน ร้องทำไม นี่แหละ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่น แต่อยู่ที่ใจของเราเอง ใจที่ไม่เป็นระเบียบ ใจที่ไม่ได้รับการฝึกฝน มันจะดึงเอาขยะ เอาเรื่องราวในอดีต เอาคำพูดของคนอื่น เอาความทรงจำเก่าๆ ออกมาปรุงแต่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนควายที่เคี้ยวเอื้อง เอาอาหารออกมาสำรอกแล้วเคี้ยวใหม่ แล้วเราก็มาโทษคนนั้นคนนี้ว่าเป็นคนทำ ทั้งๆที่เรื่องมันจบไปแล้วตั้งนาน แต่ตัวเองนั่นแหละที่ยังติดอยู่กับมัน ความลับของจิตที่คุณต้องรู้ ความแตกต่างระหว่างกายกับจิตที่จะทำให้คุณตะลึง ร่างกายจะให้แข็งแรงต้องเคลื่อนไหว ถ้าไม่เคลื่อนไหว กล้ามเนื้อก็จะหดลงเรื่อยๆ จนใช้การไม่ได้ จิตใจ กลับกัน ถ้าจะให้แข็งแรงต้องหยุด ถ้าปล่อยให้จิตใจเคลื่อนไหว คิด ฟุ้งซ่าน ปรุงแต่งไปเรื่อยๆ จิตจะไม่มีกำลังเลย เหมือนไฟฉายที่ฝ้าฟาง ส่องไปก็ไม่มีกำลัง แสงสว่างของปัญญาก็จะไม่อาจส่องทะลุความมืดมิดของกิเลสได้ จิตจะมีกำลังได้ เมื่อจิตกลับเข้ามา รวมกันอยู่ข้างใน นิ่ง สนิท หยุด ภาพอนาคตที่น่ากลัว ที่คุณต้องเตรียมตัว เตรียมใจให้แน่น สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณขนลุก เราทุกคนต่างใช้ชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอน ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ หรือแม้แต่วินาทีถัดไป และหนึ่งในความจริงที่น่ากลัวที่สุดในสังคมผู้สูงอายุที่กำลังมาถึง คือภาวะที่ร่างกายไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดั่งใจ จินตนาการสถานการณ์นี้ ในวันที่ร่างกายของคุณไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ดั่งใจ คุณต้องนอนนิ่งๆอยู่บนเตียง คุณรู้สึกคันตามร่างกาย อาจจะมียุงกัด มดกัด แต่ไม่สามารถยกมือขึ้นมาเกาได้ Suddenly แสมหะติดคอ คุณพยายามจะไอออก แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ไม่สามารถแม้แต่จะส่งเสียงบอกใครได้ ต้องนอนรอคอยความช่วยเหลือ แล้วถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะมาช่วย ระหว่างนั้น มันจะกลายเป็นนรกบนดินเลย สิ่งสำคัญคือ ความรู้สึกเหล่านี้มีอยู่ครบถ้วน แม้ร่างกายจะขยับไม่ได้ แต่จิตใจยังรับรู้ทุกข์ทรมานได้อย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกเจ็บปวด รำคาญ อึดอัด ไม่ต่างจากคนปกติเลย เพียงแต่คุณไม่สามารถแสดงออกหรือจัดการกับมันได้ด้วยกายเท่านั้นเอง พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจน ความทุกข์ทางกายนั้นไม่สามารถทำอะไรจิตใจได้เลย มีอยู่แค่คู่แห่งบุรุษสี่คู่เท่านั้น ซึ่งหมายถึงพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ที่จิตใจของท่านได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีแล้ว จนกระทั่งความเจ็บปวดทางกาย ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อความสงบสุขทางจิตใจของท่านได้อีกเลย นอกนั้นย่อมไม่อาจต้านทานความทุกข์ได้เลยสำหรับคนธรรมดาส่วนใหญ่ที่จิตใจยังไม่ได้รับการฝึกฝน เมื่อความทุกข์ทางกายมาถึง จิตใจก็จะถูกความทุกข์นั้นครอบงำ ถูกลากจูงให้จมดิ่งลงสู่ความทุกข์ระทมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นคนดีแค่ไหนก็ตาม นี่คือเหตุผลที่ต้องฝึกจิต ทำไมเราถึงต้องฝึกจิต คำตอบนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่มีความจริงอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ถ้าจิตใจของเราไม่เคยได้รับการฝึกฝน มันก็เปรียบเสมือนเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา ไม่เคยถูกสอนให้รู้จักโลก ไม่เคยได้รับการอบรมให้เข้าใจความจริง แล้วเราจะคาดหวังให้เด็กคนนั้นรู้เรื่องอะไร ลองนึกภาพดูสิครับ อยู่ๆเราจะบอกให้จิตใจของเราว่าเอาละวันนี้แกต้องอยู่เฉยๆนะ ห้ามคิด ห้ามปรุงแต่ง ห้ามฟุ้งซ่าน อยู่ให้สงบสักครึ่งชั่วโมง คุณคิดว่าเราจะสั่งมันได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะอะไรนะหรือครับ เพราะจิตไม่ใช่เรา และเราก็ไม่ใช่จิต เราไม่สามารถบังคับบัญชาจิตใจของเราได้ดั่งใจนึก มันมีความเป็นธรรมชาติของมันเอง มันอยากจะคิดก็คิด อยากจะปรุงแต่งก็ปรุงแต่ง อยากจะฟุ้งซ่านก็ฟุ้งซ่าน ตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจกลไกการทำงานของมัน และยังไม่ลงมือฝึกฝน เราก็จะยังคงเป็นทาสของมันอยู่เสมอ ดังนั้นเหลือเพียงอย่างเดียวที่เราทำได้ คือฝึก และนี่คือคำเตือนที่สำคัญยิ่ง ฝึกให้ทันก่อนตายก็แล้วกัน เพราะถ้าหากวันนี้ ในขณะที่เรายังมีเรี่ยวแรง ยังมีโอกาส ยังสามารถจัดการกับความทุกข์เล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ แต่เรากลับยังจมอยู่กับมัน ยังไม่สามารถพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นได้ แล้วในวันสุดท้ายของชีวิตเล่าครับ ในวันที่ร่างกายกำลังทรุดโทรม ความเจ็บปวดรุมเร้า ความอ่อนแอทางกายและใจถาโถมเข้ามา ความทุกข์เหล่านั้นจะทวีคูณขึ้นอีกหลายเท่าตัว จิตใจจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง มันจะยิ่งว้าวุ่น กระสับกระส่าย และอาจจะจมดิ่งลงสู่ความทุกข์อย่างแสนสาหัส โดยไม่มีทางออกเลย ความลับของบุญบารมีที่เทวดาอยากได้ คุณรู้ไหมว่าทำไมเทวดาถึงอยากเกิดเป็นมนุษย์ เทวดามีฤทธิ์อยากได้อะไรก็บันดาลได้ บุญก็เกิดขึ้นง่าย แต่บุญนั้นต่ำเตี้ยเรี่ยดินเมื่อเทียบกับมนุษย์ ลองนึกภาพยายแก่ แปดสิบ ปี หลังคร่อม ถือตะกร้าใบหนึ่ง เดินมกงกเงินเงินออกจากบ้าน เรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง กอดเอวคนขับ ทรงตัวแทบไม่อยู่ ไปจนถึงตลาด พับเงินกว่าจะจ่ายได้ ต้องม้วนคลี่ห่อออกมา ซื้อกับข้าวทีละอย่าง เดินนกงกเงินเงินแบกตะกร้ากลับบ้าน เข้าซอยเล็กๆที่มอเตอร์ไซค์เข้าไปส่งไม่ถึง แล้วตีสี่ตีห้า ก็ตื่นขึ้นมาหุงข้าวทำกับข้าว ใส่ถุง เดินงกงกเงินเงินออกไปปากซอย นั่งถือบาตรรอพระมา ใส่บาตรยกมือสาธุ แล้วเดินงกงกเงินเงินกลับบ้านไปทานข้าวที่เหลือ เทวดาที่มองลงมาจากสวรรค์ เห็นยายคนนี้แล้วรู้เลยว่าทำไมมนุษย์ถึงได้บุญมาก เพราะความทุ่มเทนี่แหละ ความทุ่มเทที่ต้องใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถ ใช้กายที่อ่อนล้า ใช้ใจที่มุ่งมั่น เพื่อสร้างบุญกุศล ความทุ่มเทนี้เองที่กลายเป็นบารมีที่ฝังรากลึกมากๆ ในการเดินทางของจิต เป็นสิ่งที่เทวดาไม่สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยฤทธิ์ของตน คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่า ในแต่ละวันเราใช้ชีวิตไปอย่างไร ถ้าชีวิตของเราไม่เคยอยู่กับสมาธิเลย เราจมอยู่กับความคิด วนเวียนอยู่กับมือถือ สิ่งที่อ่าน สิ่งที่ได้ยิน ปฏิสัมพันธ์รอบตัว เปิดทีวี เปิดวิทยุ ดู YouTube นั่นไม่ใช่สมาธิเลย แล้วเราอยู่กับสมาธิแค่ไหน ตั้งแต่เช้าจนนอน ไม่มีเลย นี่คือคำตอบว่าทำไมเราถึงนั่งสมาธิไม่ได้ เพราะเราไม่เคยทำสมาธิเลย แม้แต่วินาทีเดียวในชีวิต แล้วจะเอาสมาธิที่ไหน ก่อนตาย จะเอาอะไรเป็นที่พึ่งให้จิตใจ ลองคิดดูสิ ถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถสงบจิตใจได้ แม้จะไม่มีใครมารบกวนเลยก็ตาม แล้วในวันสุดท้ายของชีวิต ในวันที่ร่างกายกำลังทรุดโทรม ความเจ็บปวดรุมเร้า จิตใจจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง มันจะยิ่งว้าวุ่น กระสับกระส่าย และอาจจะจมดิ่งลงสู่ความทุกข์อย่างแสนสาหัส ดังนั้น อย่ารอให้ตกน้ำแล้วค่อยฝึกว่ายน้ำตอนตกน้ำ จงฝึกว่ายน้ำให้เป็นก่อนที่จะตกน้ำ อย่าประมาทกับชีวิตนะครับ ดูแลตัวเองโดยเฉพาะจิตใจ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชั่วโมงนี้ และท้ายที่สุด เนื้อหาและแนวทางธรรมะอันลึกซึ้ง ที่ท่านได้อ่านในวันนี้ ได้รับแรงบันดาลใจ และอ้างอิงจากคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เคารพยิ่ง ท่านอาจารย์ประเสริฐ อุทัยเฉลิม ที่ท่านได้ถ่ายทอดความรู้ และประสบการณ์ทางธรรมอันเป็นประโยชน์ยิ่งไว้ ให้พวกเราได้ศึกษาและปฏิบัติตามครับ หากท่านสนใจที่จะเรียนรู้ และติดตามธรรมะอันเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางจิตใจของทุกท่านต่อไป สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางสู่โลกภายใน และได้สัมผัสกับความสงบและอิสรภาพที่แท้จริงครับ